สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายมีบอนสีเป็นเซตนะคะ ทั้งหมดจำนวน 10 เซตนะคะ เซตหนึ่งประกอบไปด้วย 4 ต้นนะคะ เซตละ 399 บาทนะท่านผู้ชมจัดส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการปลายทางนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ แบบฝ้ายจัดส่งให้นะคะ วันที่ 3 วันพุธวันพฤหัสนะท่านผู้ชมแบบตะกร้าไปรษณีย์ส่งด่วนให้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่วันนี้ฝ้ายขออนุญาตจัดเป็นโปรเลยแล้วกันนะ ถ้าใครที่ โอนหรือปลายทางก็ 399 รวดเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูเซตที่ 1 กันเลยนะท่านผู้ชม ชอบเซตไหนโทรมานะคะ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งเบอร์ไว้ให้เนาะ มี 10 เซตนะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เซตที่ 1 นะคะ ประกอบไปด้วยน้องชายนะคะ ชายชนนะคะท่านผู้ชม ฝ้ายขออนุญาตไปเร็วเลยนะพญานาคราชนะคะ ขออนุญาตส่งกระถางไซส์นี้นะท่านผู้ชมเอาไปปลูกเอาไปเปลี่ยนเอานะ มันเล็กนิดนึง อันนี้คือหยาดฝนนะคะ หยาดฝน อันนี้คือขุนศรีคชคงนะคะ อันนี้คือเซตที่1นะท่านผู้ชม ต่อไปเซตที่2ค่ะ เซตที่2ประกอบไปด้วยชายชนนะคะ มัคควานรังสรรค์ ต้นนี้ใบขอบใบไหม้นิดนึงนะคะ อากาศร้อนเนาะ ขออนุญาตส่งกระถางเล็กเลยนะท่านผู้ชม พอไฟจัดโปรให้เลยนะ อันนี้นะคะคือหงเหินนะคะ ต้นสุดท้ายคือขุนศรีโคจคงนะคะ อันนี้เซตที่2นะคะ แต่ละเซตก็มีหลากหลายนะท่านผู้ชม เลือกเอานะคะ ชอบเซตไหนเนาะ ต่อไปเซตที่3นะคะ ชายชนเนาะ ไกรทองนะคะ สีปาด ขุนศรีโคจคงนะคะ ต่อไปเซตที่4ค่ะ เซตที่4นะคะ ชายชนนะคะ อันนี้คือหนุมานอมพพานนะท่านผู้ชม สีปาด แล้วก็ดาบฟ้าฟื้นนะคะ เซตที่5นะคะ เซตที่5ก็ยังมีชายชนอยู่นะคะ นางไหมป้ายโหดๆเลยค่ะ สีปาด แล้วก็เจ้าจักรพรรดิไม่ด่างนะคะ ต่อไปนะคะ เซตที่6นะคะ เซตที่6จะประกอบไปด้วยนพเก้าด่าง เท้าพันตานะคะ เท้าพันตากระถางนี้มี2ต้นนะ แล้วก็สอพิญญานะคะ แล้วก็เจ้าจักรพรรดิไม่ด่างนะคะ ต่อไปนะคะ เซตที่6เซตที่7ท่านผู้ชม รัตนสินนะคะ รัตนสินป้าย หยาดฝน นางไหม แล้วก็ อันนี้คือหงเหินนะคะ ต่อไป เซตที่8นะคะ รัตนสิน อันนี้พญานาคราช2ต้นนะคะ เจ้ากรุงอังวะ หงเหินนะคะ เซตที่9เซตที่9รัตนสิน พญานาคราชมัคควานรังสรรค์ เจ้าจักรพรรดิไม่ด่างนะคะ ก็จะกัดชมพูแบบนี้นะคะ ใหญ่ๆเลย ต่อไปเซตที่10นะคะ เจ้าจักรพรรดิด่าง พญานาคราชนะคะ แล้วก็ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ แล้วก็ดาวเพียงดินท่านผู้ชม ถ้าใครสนใจเซตไหนโทรหาฝ้ายได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งเบอร์ไว้ที่ชื่อคลิปนะ โทรมาหรือแอดไลน์ก็ได้นะคะ มี 10 เซตเท่านั้นนะท่านผู้ชม ก็วันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวไฟฝากนิดนึงเผื่อใครสนใจนะคะ มีไม่เยอะเนาะอันนี้จะเป็นลายต้นนะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าใครสนใจก็ F เพิ่มได้เลยส่งฟรีรวมไปกับบอนเซตเลยนะคะ อันนี้คือสองฝั่งโขงกระถางละ180นะคะ แล้วก็เพชรเจ็ดสีด่างน้อยแต่ด่างนะนะคะ เนี่ยค่ะด่างแบบนี้ ต้นละ150นะคะ แล้วก็ทศกัณฐ์ต้นละ150ท่านผู้ชม F เพิ่มได้เลยค่าส่งฟรีรวมนะคะ อันนี้พัทยามีต้นเดียว190จังหวัดเมืองกาญจนบุรีนะคะ เมืองกาญจนบุรี180นะคะศิลาหุ้มทอง180 บาทนะคะ เกาะเกร็ดเจน2ท่านผู้ชมต้นละ400เดี๋ยวได้ลูกสวยนะคะ ด่างน้อยหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวได้ลูกสวย อันนี้นะคะธาตุบางแก้วต้นละ300 บาทนะคะ มีอยู่4กระถาง แล้วก็เท้าลำไพป้ายน้อยหน่อยนะคะ เอาไป200 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ชมพูทวีปต้นนี้อยู่ที่200นะคะ มีต้นเดียว รัตนสินท่านผู้ชม อันนี้คือมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะประมาณนี้ค่ะเอาไป220 บาท ประมาณนี้ท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ